รายการวันที่ 29 มกราคม จ่ายเงินเดือนให้พนักงาน โดยตัดจากบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เข้าบัญชีพนักงานเป็นเงินเดือน 50,000 บาท หักภาษี ณ ที่จ่าย 3,200 บาท และเงินประกันสังคมส่วนที่หักจากพนักงาน 1,500 บาท เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว เราจะกดเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กดไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นเลือกรายการลงรายวันค่ะ สมุดบัญชีเราจะเปลี่ยนหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้เราจะเลือกสมุดรายวันจ่ายโดย PC ค่ะ กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีลงวันที่ 29 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รายละเอียดเอกสาร เราจะลงว่าเงินเดือน จ่ายเงินเดือนมกรา58 ค่ะ รหัสบัญชีหากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ในที่นี้เราจะค้นหาเงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ รหัสบัญชีคือ 512001 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ โดยยอดเงินเดบิตจะเท่ากับ 50,000 บาทค่ะ รหัสบัญชีหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้เราจะค้นหาภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายค่ะ รหัสบัญชีคือ 201201 ค่ะ Enter และเลือกค่ะ ยอดเงินเครดิตจะเท่ากับ 3,200 บาทค่ะ รหัสบัญชีหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้เราจะค้นหาเงินเดือน ขอประทานโทษค่ะ เราจะค้นหาเงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่ายค่ะ รหัสบัญชีจะเท่ากับ 201203 กด Enter และเลือกค่ะ ยอดเงินเครดิตจะเท่ากับ 1,500 บาทค่ะ รายการวันที่ 4 รหัสบัญชีหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา เราจะเลือกที่เงินฝากออมทรัพย์ค่ะ รหัสบัญชีคือ 101202 ค่ะ Enter และเลือกค่ะ ยอดเงินเราจะทำให้ดุลกัน ดังนั้นจึงกด F2 เพื่อให้ดุลกันค่ะ ยอดดุลจะเท่ากับ 45,300 บาทค่ะ ดังนั้นจึงกด F7 เพื่อลิงก์ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือกรายการธนาคารโอนเงินอื่นๆ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหา ในที่นี้เราจะเลือกชื่อประเภทเอกสารถอนโดยการโอนค่ะ TRW นะคะ กดเลือกค่ะ วันที่เอกสารลงวันที่ 29 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ หมายเหตุเราจะลงว่าจ่ายเงินเดือนค่ะ ผ่านบัญชีธนาคารหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ ในที่นี้เราจะเลือกสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ กดเลือกได้เลยค่ะ จับคู่รหัสบัญชีหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาในที่นี้เราจะเลือกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เช่นกันค่ะ มูลค่าจะเท่ากับ 45,300 บาท ตามที่เราลงบัญชีไว้นะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด Save All ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ